เอาละครับวันนี้ Over Top Up ได้จัดโปร Gunship Battle นะครับ Crypto Conflict ได้มีโปรโมชั่นนะครับในการเติมทุกแพ็คในเกมนะครับย้ำว่าเติมทุกแพ็คในเกมนะครับแค่เพื่อนๆถ่ายรูปแพ็คที่เพื่อนๆต้องการเติมนะครับแล้วส่งให้กับ Over Top Up ทางไลน์หรือ Facebook นะครับผมจากราคาในเกมนะครับเราจะเห็นราคาโปรโมชั่นแพ็คคร่าวๆนะครับ202 เพชรนะครับผมในเกมเนี่ยจะเติมอยู่ที่ 162 บาทนะครับแต่ Over Top Up เติมให้แค่ 120 บาทนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับติดต่อไปที่ Over Top Up นะครับสำหรับเกม Gunship Crypto Conflict นะครับผม
เอาละครับกับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนนะครับไปดู เรื่องของการนะครับการอัปเกรดระบบ rune เนี่ยสำคัญกับเรามากๆนะครับและก็สำคัญค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับผมให้กับตัว monster ของเรานะครับมันจะทำให้เก่งขึ้นได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้ามาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมจะอธิบาย interface ก่อนนะก่อนที่เราจะเข้าไปใน ลึกของข้อมูลของมันนะครับอ่ะ ผมจะอธิบายประมาณว่านะครับในตัวระบบ rune เนี่ยมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันนะครับก็จะมี rune พลัง rune พิทักษ์ rune ดาบ rune โทสะ rune พิฆาตนะครับอ่ะก็ไล่ลงมาเลยเราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ ในช่องของ rune นะครับอ่ะเพื่อนๆก็จะเห็นนะ1 2 3 4 5 6ก็จะมีทั้งหมด6 rune นะครับ6 rune ที่สามารถใส่ monster ได้1ตัวนะครับแล้ว rune แต่ละตัว rune แต่ละช่องเนี่ยมันคนละชนิดด้วยนะครับเพื่อนๆลองสังเกตสัญลักษณ์นะทั้งข้างบนนะครับตรงนี้เห็นสัญลักษณ์ป่ะเลข1 2 3 4 5 6นะครับคือสัญลักษณ์ของ rune แต่ละช่องนั่นเองแล้วแต่ว่าเราจะได้ชนิดไหนมาครอบครองนะครับแล้วเราค่อยยัดเข้าไปในช่องนั้นได้นั่นเองมาเดี๋ยวเรา มาดูนะครับทีนี้ ใน rune แต่ละ rune นะครับแต่ละชนิด มันจะให้ค่านะครับ Effect Option นะครับก็คือเราจะได้ค่า Effect ที่ดีมากๆนะครับถ้าเราใส่ถูกนะครับผมใส่ถูกยังไง ผมจะยกตัวอย่างเจ้าตัวลิงดีกว่านะครับ ลิงนะผมต้องการ rune ที่เป็นค่า Attack ส่วนใหญ่เนาะ Attack กับ Crit Rate แล้วก็ ASPD นะครับการโจมตีไวเนาะ ที่ผมต้องการจริงๆนะครับก็จะมีพวกฉับใบนะครับฉับใบ rune พิฆาตนะครับ ประมาณนี้แหละนะที่สำหรับลิงแล้วกันนะครับแล้วแต่สายแต่ละสายของตัวละครของเราแล้วกันนะอ่ะเรามาดูช่องแรกนะครับช่องแรกก็คือสัญลักษณ์อันดับเลข1ตรงนี้เนาะเลข1ตรงนี้นะครับมันเรามี rune ประเภทไหนนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลย แต่ว่านะครับเราต้องดูตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าเซต4ชิ้นเนาะ4ชิ้นนะครับแสดงว่าเราต้องใส่ rune ที่เป็น rune พิฆาตนะครับเข้าไป4ชิ้นใน6ช่องนะครับก็คือพยายามหา rune พิฆาตใส่เข้าไปใน4ช่องนะครับเราจะได้ option เซตที่เป็นเอฟเฟกต์นะครับเข้ามาบวก 25%เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะ 25%ถ้าใน late game นะครับหรือกลางๆเกมเนี่ยเราได้ rune ที่มันแข็งๆ rune ที่มันชนิด rare ๆขึ้นนะครับ damage แรงๆเนี่ยเราก็จะยิ่งโหดมากขึ้นนะครับ 25%เอาไปคิดจากไหน ที่ผม คิดว่านะครับในระบบเกมต่างๆ ที่เคยเล่นมาเนี่ยข้างล่างนะครับ เรามาดูอันนี้ก็จะเป็นค่า op นั่นเองนะครับ ค่า op ของ rune นั้นเนาะ op เนี่ยก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาแล้วกันนะครับ ต้องการที่จะเข้ากับตัวละครประเภทไหนละกันนะ แต่ค่า op นะครับต้องบอกก่อนสำคัญมากนะครับ ถ้าเราเลือกให้กับตรงตัวละคร เพราะว่าค่าเซตเนี่ย ค่า op เนี่ยมันเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็คือค่า end game นั่นแหละนะ มันเป็นค่าเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาเข้าไปกับตัวละครตัวนี้นะครับเราจะเห็นนะครับค่า stat ข้างๆเนี่ยมันก็คือเป็นค่าบวกวงเล็บบวกอยู่ใช่ไหมอันนี้แหละครับก็คือ ค่าเปอร์เซ็นต์จาก rune นะครับที่มันทำได้นะ อย่างเช่นนะครับของผมนะโอเคผมจะลองถอดดูนะครับ ตอนนี้ก็คือผมใส่เข้าไป 4 ชิ้นแล้วใช่ไหม เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์นะครับ มันคือ rune พิฆาต4ช่องนะครับ ก็คือช่อง 1 2 4 6 นะครับเพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์เนาะที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ก็ rune พิฆาตแล้ว สมมุติว่าผมจะถอดออกแล้วกันนะ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้ก็ได้นะครับ ตรงคำว่า 287 ก็ได้นะ มันจะลบออกเท่าไหร่นะ ถ้าสมมุติว่าผมไม่ใส่เซตนะครับ ถอดออกปุ๊บ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ค่าวงเล็บตรงนี้นะครับ มันหายไปเลยนะ เหลือ 135 นะครับ แสดงว่าค่า option set เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับเพื่อนๆผมสมมุติว่าผมจะใส่เข้าไปเหมือนเดิมเนาะ ผมหา rune ก่อนนะ อันนี้ attack ว่ะเอ้ย attack ดีนะ crit rate crit rate crit damage ครับผม crit แรง ผมขอเน้นไปที่attack ก่อนละกันนะเฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่า crit damage ดีกว่าเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวมัน attack speed 16 นะ ผมจะบวกเข้าไปนะครับผมจะใส่เข้าไปปึ้ง เพื่อนๆเห็นไหมครับ จาก 135 ใช่ไหมมันโดดมา 287 เลยนะครับ damage ก็คือมันได้จาก option set นั่นเองนะครับได้จากค่า attack บวก 25%นั่นเองเนาะโอเค ก็เพื่อนๆน่าจะเข้าใจนะครับในการหา option set ทีนี้นะครับ มันสามารถใส่ 4 ชิ้นก็คือได้พิฆาตใช่ป่ะ ผมจะต้องการ option set อีก เพราะว่ามันเหลืออีก 2 ช่องนะครับเราก็ต้องหานะครับว่าเฮ้ย ลองมาเลือก option set ดูนะครับ เพื่อนๆจะเห็น ค่าตัวหนังสือที่มันเป็นสีฟ้าตรงนี้นะครับ ข้างล่างของ option set ตรงนี้ก็คือค่า option set นะครับว่า set HP เนี่ย บวก 15%เนี่ยมันต้องการแค่ 2 ชิ้นนะครับเพื่อนๆว่าง 2 ช่องใช่ไหมเพื่อนๆต้องหาอะไรก็ได้นะครับเซตอะไรก็ได้เข้ามาใส่นะครับเพื่อนก็ดูนะเซตไหนที่มันต้องการ 2 ชิ้นเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกมาเลยเนี่ยผมต้องการ crit rate นะครับ crit rate มันเป็น 2 ชิ้นว่ะผมต้องไปหา rune crit rate มาใส่นะครับ ถ้าใส่ 2 ช่องผมก็จะได้เอฟเฟกใช้งานนะครับ crit rate เพิ่มขึ้นอีก 15%นั่นเองนะแต่ผมไม่มีนะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างสิ่งที่ผมมีดีกว่า การมีไม่มีก็คือเราดูตัวเลขตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยมันจะเป็นจำนวนอยู่นะครับว่า รูนชนิดนี้เรามีกี่ชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับมา ผมขอรูนพลังดีกว่านะมันมี10ชิ้นอะโคตรเยอะ <laughs> มันก็มีตรงนี้ผมจะใส่เข้าไปนะอันนี้ค่าพื้นฐานก็คือค่า def นะครับแต่ off มันมี crit rate นะใส่เข้าไปเลยเล็กกันนะครับอยากได้ crit rate เรามาดูช่องที่5นะครับช่องที่5เอ้ยผมมีอยู่นะผมมีอยู่ของรูนพลังนะครับผมสามารถใส่ได้เนาะ ผมก็จะเอา HP ก็ได้นะครับ HP ก็ได้ปุ๊บเห็นป่ะสำหรับ Option Set นะครับของ HP ผมก็เพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับนี่ได้มาแล้วก็คือได้ HP นะครับสูงสุดเข้ามาบวก 15% เพื่อนๆลองทดสอบก็ได้นะครับ เห็นเลือดตรงนี้ไหมครับตรงวงเล็บนะมันบวกมา 3,333 นะครับถ้าผมถอดออกชิ้นหนึ่ง ปึ้งมันก็จะเหลือ 1,148 นะครับแต่ถ้าผมใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปปึ้ง มันก็เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับเป็น 3,000 ใช่ป่ะเยอะมากๆนะครับบอกเลย 15% นี่คือเยอะมากๆนะอ่ะทีนี้เรามาดูฟังก์ชันของการตีบวกแล้วกันมีอะไรบ้างนะครับฟังก์ชันของการตีบวกก็คือไม่ ได้มีอะไรมากมายนะครับมีอยู่3ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันแรกก็คือการตีบวกนั่นแหละนะครับตีบวกก็วิธีตีง่ายๆก็คือเพื่อนๆกดตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็มาเซตนะครับว่าเราจะหารูนตัวไหนตีตัวไหนนะครับแร่นะครับธรรมดา SR หรืออะไรก็ได้นะครับเราก็มาเซตตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะโชว์นะครับเวลารูนเรามันเยอะเนาะ หรือ วิธีง่ายตอนแรกนะครับที่เราจะตีบวกเนี่ยเราก็เลือกหลายอันเลยก็ได้หรือเรากลัวที่จะไปทำลายรูนที่เราจะใช้นะครับก็ไม่ต้องเลือกแบบนี้ก็ได้นะครับแต่เราก็ลองคลิกดูก็ได้นะครับคลิกดูก็ได้แต่ละอันแต่ละอันอย่างนี้ก็ได้นะครับมันก็จะเพิ่มพลังตามที่เราบวกขึ้นมานะครับตรงนี้เนาะ โอเคทีนี้ ความสำคัญของมันนะครับก็คือ ฟังก์ชันนี้ครับการใช้งานเอฟเฟกต์เพื่อนๆจะเห็นการใช้งานเอฟเฟกต์นะครับ ซึ่งการใช้งานเอฟเฟกต์เนาะมันก็ต้องปลดล็อกทำ quest หลักด้วยนะครับปลดล็อกแล้วก็มันจะใช้งานได้ด้วยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ศิลานะครับมันต้องทำเราต้องไปหาศิลาตรงนี้นะครับมานะศิลาตรงนี้มันก็ต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆครับแล้วเราค่อยไปทำการ craft ดีกว่านะครับ ผมต้องพูดดีกว่านะ ทำการ craft ตัวนี้นะครับไปหาของไปฟาร์มอะไรต่างๆนานาแล้ว craft แล้วเราก็จะได้ตัวนี้แล้วเราค่อยมาตีบวกนะครับ ตีบวกก็คือการใช้เอฟเฟกต์นี่แหละนะเอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับแต่ว่าเอฟเฟกต์เนี่ยเราก็ต้องได้ตรงตามสายของ rune แล้วด้วยนะครับแต่แบบนี้นะครับเราก็ไม่ต้องไปตีนะคือมันได้ค่า HP เราค่อยเอาไว้ใส่ rune ที่มันเป็น HP กับสายแท้งของเราดีกว่านะครับ อันนี้ก็คือเอฟเฟกต์ศิลานะครับผมเราก็จะได้นี่แหละครับค่า HP นะ 5.4 เปอร์เพิ่มขึ้นมาเลยนะครับเลือดเราจะเพิ่ม 5.4 เปอร์เลยเนาะถ้าเราใส่เอฟเฟกต์ตรงนี้นะครับอันนี้ก็ผมขอ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คือการร่ายเวทมนต์ร่ายเวทมนต์เนี่ยคืออะไรนะครับ เราต้องไปทำ quest ก่อนละกันมันค่อยปลดนะครับ แล้วแต่ว่าผมจะเอาภาพตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูดีกว่านะครับ การร่ายเวทมนต์เนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับ มันก็จะมี ตำราคาถานะครับที่เราจะต้องไปหาจากการฟาร์มจากการทำ quest ต่างๆ หรือว่าการประดิษฐ์นั่นเอง หรือการเข้าไปซื้อในตลาดของเกมนะครับพวกนี้เนาะเราก็เหมือนกับการ ร่ายเวทมนต์เข้าไปใน rune นะครับ แล้วทำให้มันมีฟังก์ชันที่เราต้องการในตำราคาถานะ อย่างเช่นของเขานะครับ ก็คือเขาต้องการอัตราหลบหลีกนะครับ 3.4 เปอร์เนี่ยเขาก็ร่ายเวทมนต์เข้าไปใน rune ตัวนั้นเลยนะครับ คือมันเป็นข้อดีนะครับ ระหว่าง ร่ายเวทมนต์นะครับกับเอฟเฟกต์การใช้งานเนี่ยผมมองว่ามัน work มากนะมัน work มาก มันทำให้ เราเก่งขึ้นแบบเยอะมากครับผม monster ของเรามันจะเก่งขึ้นเยอะมาก ถ้าเราทำระบบ rune ให้ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนนะครับ ในส่วนของการอัพค่าพลังโดยการใช้ระบบ rune นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับผมใครชอบไงก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการอัพคลิปด้วยนะ